คุณลุงคะ ลีขอโทษที่ถือวิสาสะโทรหาคุณลุงก่อนกำหนดนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะคุณลุง สบายดีใช่ไหม ค่ะ สบายดีค่ะ น้องนานาก็สบายดีเหมือนกัน เดือนหน้าก็จะขึ้นมหาวิทยาลัยปี 2แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะคุณลุง ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่แนะนำช่างไม้ที่เก่งที่สุดในตัวเชียงใหม่ให้รีได้รู้จัก สิ่งนั้นมันทำให้รีทำผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในหัวออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้นะคะ ถือว่าประสบผลสำเร็จมากๆเลยค่ะ อีกอย่างที่อยากจะขอบคุณคุณลุงนะคะ ขอบคุณมากๆที่อนุญาตให้รีใช้ไม้เก่าที่อยู่ในโกดัง ที่รอการเผาเป็นถ่าน ให้รีได้นำมาใช้ประโยชน์ค่ะ ใช่ค่ะคุณลุง ปีนี้น้องนานาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก ช่วยรีคิดออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ดีและทันสมัยมากเลยค่ะ รีก็เพิ่งรู้ว่าน้องมีหัวครีเอทีฟในเรื่องนี้ ตอนนี้รีกำลังดีลงานกับเพื่อนๆที่ต่างประเทศ เพื่อส่งออกผลิตภัณฑ์ไปขายเพิ่ม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด คิดว่ากลางปีหน้าหรือสิ้นปีหน้าหนี้ที่คุณลุงมีกับธนาคารของรี คงจะหมดลงอย่างแน่นอนค่ะ แถมตอนนี้เรายังสร้างงานให้กับคนงานในคุ้งเมืองให้มีรายได้ ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ใช่ค่ะคุณลุง รีทำตามคำแนะนำของคุณลุงนั่นแหละค่ะนำนักเรียนหรือคนงานที่สนใจในเรื่องงานช่างฝีมือทำไม้แปรรูป ได้มาเรียนกับช่างไม้คนเก่งของคุณลุงนะคะ จนตอนนี้เรามีช่างไม้ฝีมือเพิ่มมากขึ้นอีกหลายเท่าตัวค่ะทำให้ออเดอร์ต่างๆที่สั่งเข้ามาทันต่อความต้องการของลูกค้านะคะคุณลุง ฮะ จริงเหรอคะคุณลุง อ๋อ ค่ะ คุณลุงจะกลับมาหาน้องนานาแล้วเหรอคะ เมื่อไหร่คะ โอเค โอเคค่ะ มีหวัง คงมีคนต้องช็อกแน่นอนเลยค่ะ งานนี้ เพราะน้องไม่รู้เรื่องที่รีกับคุณลุงติดต่อกันมาตลอดนะคะ ค่ะ ค่ะ คุณลุง เดี๋ยวกลับมา เราค่อยคุยกันนะคะ <laughs> ได้ค่ะ ค่ะ คุณลุงคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ได้เวลาที่รีจะต้องไปรับน้องนานา และน้องวาวที่มหาวิทยาลัยแล้วค่ะ ค่ะ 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 โอเคค่ะ ไว้เจอกันค่ะ จามจุรีไม่ค่อยเข้าใจในความคิดของคุณเป็นลุงเท่าไหร่ ปากพูดแต่ว่าอยากจะฝึกลูกสาว ให้เป็นผู้ใหญ่ไวๆ จะได้สืบทอดกิจการคุ้งเมืองของท่านได้ เวลาที่ต้องจากไปใช้ชีวิตอยู่ใต้ร่มเงากาสาวพัสตร์อย่างที่ท่านได้แพลนไว้ แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหาของเธอเลย ดีเสียอีกที่เธอจะได้ทดลองใช้ชีวิตร่วมกันกับหญิงคนรัก ถึงแม้นจะต้องใช้ความพยายามร่วมแรงร่วมใจกันมากแค่ไหน ปัญหาหลายๆเรื่อง ที่รุมเร้าพวกเธอทั้งสอง ก็ไม่ทำให้พวกเธอย่อท้อลงไปเลย ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ทำให้เหตุการณ์ร้ายๆหลายเรื่องได้ผ่านไปได้ด้วยดี จนคุ้งเมืองมีรายได้เพิ่มขึ้น จากการทำผลิตภัณฑ์จากไม้เก่าทำให้ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำหนี้ที่มีลดน้อยลงไปตามลำดับ จามจุรีรู้ดีว่า บางช่วงเวลาและบางขณะของชีวิต เธอไม่จำเป็นต้องจดจำไว้หมดในความรู้สึกของเธอก็ได้ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอทำคือการที่เธอจดจำและอยู่กับปัจจุบันมากที่สุด ที่ที่ซึ่งเรื่องราวต่างๆกำหนดเกิดขึ้น และพยายามเผชิญกับมันอย่างคนที่มีสติมากที่สุดก็พอ เอ้า น้องนานา แล้ววาวไปไหนแล้วล่ะคะ ทำไมไม่มาด้วยกัน จามจุรีพอใจกับความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของสองสาวยิ่งนัก แม้นว่าเมื่อครั้งเธอมาถึงคุ้งเมืองในตอนแรก สองสาวจะแนะนำกับเธอว่าเป็นแฟนกัน แต่วันเวลาที่ผ่านก็ได้ตอบโจทย์แล้วว่า ความสัมพันธ์ที่ถูกกล่าวถึงนั้น เป็นแค่เพื่อนที่มีแต่ความหวังดีต่อกันเท่านั้น ยังผลให้เธอคลายใจทุกครั้งที่ได้คิดถึง <laughs> ปล่อยเขานะคะ ตอนนี้เห็นว่าอินแล้วนะคะ บอกนานาว่าไว้ตอนเย็นพี่คมจะขับรถไปส่งที่คุ้งเมือง แต่นานาว่าอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงคงได้กลับนะคะ เพราะลุงจะเด็ดคงไม่ยอมเป็นแน่ ช่วงเวลาหวานแหววของวาวคงจะจบลงแน่นอนค่ะ ถ้าเห็นว่าวาวไม่ได้กลับคุ้งเมืองพร้อมกันกับนานา ดวงหน้างามหันไปมองหน้าพลขับยิ้มยิ้ม หืมขนาดนั้นเลยเหรอ เอาอย่างนี้ไหม เรายังไม่ต้องกลับคุ้งเมือง แวะที่คาเฟ่ ดื่มอะไรหวานๆสักหน่อย น้องวาวจะได้มีเวลาจูจีกันกับแฟน เมื่อเช้าพี่รีติดต่อธุรกิจกับเพื่อนๆ ที่เมืองนอกตลอดเลย ยังไม่ได้พัก เหนื่อยเหนื่อยค่ะน้องนานา ถ้ามีสถานที่ให้พี่รีได้ไปนอนหนุนตักน้องนานา เหมือนอย่างที่คาเฟ่ที่เราเคยไปครั้งก่อน ก็คงจะดี นะนะนะ น้องนานา ให้พี่รีแวะคาเฟ่ชิมเนื้อหวานๆของน้องนานา เฮ้ย ไม่ใช่ ดื่มน้ำหวานๆเพื่อเพิ่มพลังหน่อยนะคะ พี่รีนี่ จะพูดอะไรก็อย่าให้มันสองแง่สามง่ามสิคะ เซียวใหญ่แล้วนะพี่ลีน่ะ เดี๋ยวก็โดนนานาทำโทษเอาหรอก ดวงตาคู่งามขุ่นเขียว มองหน้าพลขับตาเขม็ง <laughs> พี่รีบอกหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าอย่าทำหน้าทำตาน่ารักขนาดนั้น เดี๋ยวพี่รีก็อดใจหยุดรถข้างทางนี่ไม่ได้หรอกค่ะ จามจุรียกยิ้มที่มุมปากรู้สึกสุขในอกยิ่งในความคิดของตัวเอง ได้กอดได้หอมน้องนานาสักฟอดสองฟอดก็คงจะดี ดวงตาคู่งามมองคนนั่งข้างๆพิงพลายระยับไหว พี่รีน่ะ อะไรจะเหินได้ตลอดเวลาปานนั้นคะ ไม่เลยไม่ต้องเลย เดี๋ยวก็มีใครขับรถมาเห็นเข้าหรอก ไปเลย ขับตรงไปที่คาเฟ่ละค่ะพี่รี ไปดื่มน้ำหวานๆจะได้ช่วยลดความหื่นลงได้บ้าง ห้ามเลยนะคะห้ามหยุดรถนะพี่รี นาลดามองพลขับขอนขอนเสียงหัวเราะของจามจุรีดังละงมอย่างสุขในหัวใจ ด้วยรับรู้กริยากระเงากระงอดของคนที่นั่งข้างๆทำให้เธอสุขใจทุกครั้งที่ได้มองแต่เท้าที่เหยียบคันเร่ง กลับสวนทางกับความรู้สึกภายในจิตใจ จามจุรีรู้ดีว่ายิ่งนานวันหัวใจของเธอยิ่งอิ่มเต็ม เธอคิดจะวาดฝันกับใครคนนี้ บางความฝันก็ไม่อาจสำเร็จได้เพราะเธอเพียงคนเดียว ถ้าความฝันครั้งนี้เธอเป็นจริงขึ้นมาได้ มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่เธอคนเดียวที่จะมีความสุข แต่ยังมีคนที่เธอรักและเฝ้าคอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจเสมอตลอดมา จะมีความสุขร่วมกันกับเธอ ถึงแม้นว่าทั้งเส้นทางของความรักและความฝันมันมักจะมีบททดสอบเธอเสมอ แต่จิตใจของเธอพรั่งพร้อมจะผ่านมันไปให้ได้ และจามจุรีเธอก็ไม่คิดที่จะแยกย้ายไปตามเส้นทางของเธอเอง แต่เธอเลือกที่จะเดินหน้าทำตามฝันเพียงเพื่อจะไม่ได้อยู่เพียงลำพัง น้องนานาจ๋า สังเกตหน้าลุงจะเด็ดที่โต๊ะอาหารในเย็นวันนี้ไหม ลุงจะเด็ดเอาแต่จ้องสำรวจแฟนของน้องวาวตลอด จนทำให้คนถูกจ้องหงอไปเลยอะค่ะ พี่ล่ะ อึดอัดแทนพี่คมของน้องวาวมากๆเลยค่ะ ที่ได้เจอคนห่วงลูกสาวเบอร์ต้นๆคงจะหนักใจน่าดู ไม่รู้ว่า พี่คมของน้องวาวจะผ่านด่านหินมากๆของคุณพ่อห่วงลูกสาว ไปได้ไหมก็ไม่รู้ <laughs> ก็อาจจะจริงนะคะพี่รี กว่าที่พี่คม จะเอาชนะใจวาวได้ ก็ว่าหนักแล้ว แต่พอมาเจอว่าที่พ่อตาครั้งแรก จากอากับกิริยาของลุงเจเด็ด คิดว่าพี่คมคงจะหนักใจเอาการเลยล่ะค่ะงานนี้ นาลดารู้ดีว่า ใจของเรานั้นก็ไม่ต่างอะไรกับห้องที่ว่างเปล่า เมื่อเราใส่อะไรเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่านั้น สถานภาพของห้องก็จะเปลี่ยนไปทันที ที่จริงแล้วชีวิตของเราก็แค่หมุนไปตามใจสั่งการ ชีวิตก็คือโลกที่กำลังหมุน จะหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนตรงหรือหมุนเอียง หมุนไปข้างหน้าหรือว่าจะหมุนไปข้างหลัง ทั้งหลายทั้งปวงนั่นขึ้นอยู่กับ พฤติกรรมของใจทั้งหมดทั้งสิ้น และสุดท้ายคนเราก็ควรจะเลือก ที่จะบรรจุใครเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่านั้น และนาลดาเชื่อว่าเพื่อนรัก คงคิดไม่ผิด ในคนที่เธอเลือก ที่จะให้เข้ามาบรรจุในหัวใจที่ว่างเปล่า ของความรู้สึก เพราะว่า ชีวิตเป็นอย่างไร จะรุ่งโรจน์หรือร่วงโรย ขึ้นสูงหรือลงต่ำ สำคัญตรงที่เราจะเลือกอะไรบรรจุลงไปในใจของเราเอง ดีนะนี่ที่พี่รีมาในตำแหน่งคู่มั่นคู่หมายของน้องนานา ถ้าเกิดต้องมาฟันฝ่าเริ่มต้นด้วยการจีบ และ ต้องฝ่าฟันด่านว่าที่พ่อตาเหมือนกับน้องคมของน้องวาว มีหวังพี่รี คงสูญเสียพลังชีวิตไปเยอะแน่เลยค่ะ หรือเกิดถ้า พ่อของน้องนานาไม่ยอมให้เราไปต่อ พี่รี ก็มองไม่ออกเลยนะคะ ว่าพี่รีจะมีชีวิตในโลกใบนี้อีกต่อไป ได้หรือไม่ก็ไม่รู้ เสียงใสหวานอ่อนแรงลง เมื่อความขุ่นในหัวใจผุดผายขึ้นมาในสมอง ยังผลให้อ้อมกอดที่มีให้อีกคนเสมอ แน่นกระชับมากขึ้นกว่าเดิม พี่รี ไม่เอาสิคะ ทำไมต้องเอาเหตุการณ์ของคนอื่น มาทำให้จิตใจเศร้าหมองอย่างนั้นล่ะคะ ดูสิ คิ้วสวยของพี่รี ชนกันแล้วเดี๋ยวก็เกิดรอยระหว่างคิ้วเอาละค่ะ พี่รีก็รู้ ถ้ารอยนี้มันได้เกิดขึ้นแล้ว ความสวยของพี่รี มีหวังลดน้อยลงเอาได้นะคะ คลายค่ะ คลายปมนี้ออกเดี๋ยวนี้ ไวกว่าความคิดนารดาใช้หัวแม่มือคลึงเบาๆ ที่หัวคิ้วของคนหน้าเครียดในฉับพลัน คิ้วเรียวคลายปมออกแทบจะทันที เมื่อปากอุ่นๆของเจ้าของนิ้วจะลดลงกลางหว่างคิ้วให้ได้รู้สึก ถ้าน้องนานาทำอย่างนี้บ่อยๆ คิ้วของพี่รี คงต้องขมวดเข้าหากันบ่อยๆเป็นแน่เลยค่ะ เพราะพี่รีชอบที่มีน้องนานาคลายปมเวลาที่พี่รีเครียดอย่างนี้ต่อไปสงสัยพี่รีคงหน้าเด็กลงลงเรื่อยๆ ถ้าพี่รีมีน้องนานาคอยอ้อนอยู่ข้างกายอย่างนี้ <laughs> ก็ พี่รี น่ารักน่าอ้อนนี่ค่ะ ถ้าได้ทำให้พี่รีอารมณ์ดีขึ้นมาได้บ้าง นั่นเป็นจุดหมายให้หัวใจของนานามีความสุขขึ้นนะคะ พี่รีรู้ไหม เสียงหวานแหบพร่าขึ้นมานิดๆเมื่อเริ่มคิดถึงความรู้สึกที่สุขในอกแทบทุกครั้งเมื่อได้คิดถึงกิจกรรมที่เธอชื่นชอบเพื่อให้คนหน้าสวยตรงหน้าอารมณ์ดีขึ้นมาได้ ก่อนที่คนทำหน้าเครียดจะได้คิดอะไร ปากอุ่นๆที่อยู่ใกล้แค่ฝ่ามือกั้น จะหลดลงไปที่เปลือกตาทั้งสองข้าง สลับกันไปมาอย่างหวังเอาใจ ปากบางระเลื่อนลงต่ำ ผ่านปลายจมูกเรียวรั้นลงไปเรื่อยๆ ความอุ่นซ่านทำให้จามจุรีแหงนหน้ารับสัมผัสนั้นด้วยความเต็มใจ พร้อมเพเยอปากรับ สัมผัสจากปากอุ่นที่คุ้นชิน ริมฝีปากร้อนและริมฝีปากอิ่ม กดบทเคล้าแผ่วๆตามแรงปรารถนา ไม่นานแรงบทกดนั้น แปรเปลี่ยนเป็นดูดดื่มเร่าร้อนขึ้นมาเรื่อยๆนาลดาสถานสั่น ตามแรงอารมณ์ที่ก่อเกิด จามจุรีเผยอเปิดโอกาสให้สาวน้อย สอดสายปลายลิ้น เข้าไปริมรสความหวานล้ำ จากปากนุ่มได้ถนัดถนีมากขึ้นกว่าเดิมยังผลให้สาวน้อยที่เคลื่อนตัวขึ้นมาทาบทับบนร่างสุขใจยิ่ง แรงดูดดึงนั้นทำเอาจามจุรีเกิดความร้อนรุ่มขึ้นมาแทบทันที เมื่อปลายลิ้นเรียวซุกซดสอดแทรก ควานหาความหวานล้ำในโพรงปากชื้นไม่ยอมผละห่าง เมื่อริมรสความหวานจนหนำใจ ปากอุ่นๆของนาลดา ก็จูบซับรากไร้ไปทั่วดวงหน้างาม ของคนใต้ร่างการกระทำนั้นยังผลให้จามจุรีสั่นละริกไหว พี่รีจ๋า เดี๋ยวนานา จะทำให้พี่รีหายเครียดนะคะ คำขอนั้นจามจุรีไม่เคยคิด ที่จะหาเหตุผลใดมาคัดค้านเลยเพื่อหยุดการรุกรานนี้เลยแม้แต่สักนิด แรงสัมผัสเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นริมฝีปากจมูกหรือว่าฝ่ามือร้อนๆที่กำลังลูบไล้ไปตามสีข้างเปลือยเปล่าและ วกเข้าหาสองเนื้อนวลนิ่มที่สุดแสนจะเต่งตึงละมุนมือ ความใกล้ชิด เนื้อแนบเนื้อที่ก่อเกิดทำให้สองสาวไม่สามารถที่จะหยุดความต้องการ ในกันและกันเอาไว้ได้ เฉกเช่นทุกครั้งที่ได้ใกล้ นารดาค่อยๆซุกไซ ปลายจมูก พร้อมทั้งดอมดมความหอมกลุ่นจรุนใจ ไปทั่ว กลมก้อนเนื้อหวาน แรงเสียดสีจากสัมผัสนั้นทำให้จังหวะการหายใจของจามจุรีติดขัด แอ่นกายรับสัมผัสนั้นอย่างเต็มใจ ปฏิกิริยาของจามจุรี บ่งบอกถึงความรุ่มร้อนที่ก่อเกิดในกายสาวได้เป็นอย่างดี น้องนานาจ๋า พี่รีเสียวเหลือเกินค่ะ เสียงหวานแหบพร่า เปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิว น้องนานา น่ารัก กับพี่รีจังเลยค่ะ อย่างนี้พี่รีต้องให้รางวัล น้ำเสียงของคนใต้ร่างแหบพร่า จนคนฟังรู้สึกดีใจกับรางวัลที่เธอจะได้รับ นารดาผ่าห่างปากอุ่นออกจากสองเต้างาม มองสบประสานสายตาคนอยากให้รางวัล อย่างหวังสื่อความหมาย ก่อนที่พี่รีจะให้รางวัลนานา นานาขอปลอบให้พี่รีคลายเครียดก่อนนะคะ เสียงหวานใส ปลอบประโลมความรู้สึกของคนฟังได้ดียิ่ง ยังผลให้ปากบางที่บวมเปล่งจากแรงบดคลึงจูบ คลี่ยิ้มออกมาอย่างเต็มหน้า น้องนานา น่ารักกับพี่รีเสมอเลย และความเครียดของพี่รี ก็พร้อมที่จะรับการคลี่คลายแล้วนะคะ น้องนานา สิ้นประโยคจามจุรีก็สถานสัน ดุจคล้ายลูกนกที่เปียกฝน เมื่อครั้นอารมณ์หวามทาโถมกระหน่ำ จามจุรีข้างประท้วงในลำคอ เมื่อเด็กสาวบนร่างเคลื่อนตัวลงต่ำเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่งแก่นกายสาว นารดาสอดสายปลายลิ้นในจุดที่ใช่ ลิ้มรสความหวานล้ำด้วยความหิวกระหาย จามจุรีแอ่นกายรับเปิดทางให้ปากอุ่นๆสัมผัสเธอได้ถนัดถนียิ่งขึ้นกว่าเดิม การกระทำนั้นทำให้จามจุรีรุ่มร้อนขึ้นด้วยไฟปรารถนา ที่กำลังโหมกระหน่ำเล่นงานผิวกายเธอจนแทบมลายหายไปดุจคล้ายเนยแข็งที่ถูกไฟลน จากการสัมผัสนั้น ทำเอาจามจุรีร่างเบาหวิวหูทั้งสองอื้อไปหมดแทบไม่ได้ยินเสียงใดๆเลยนอกจากเสียงครวญครางกระเส่าของตัวเอง ที่ดังออกมาไม่ขาดหาย ด้วยแรงอารมณ์ที่ก่อเกิดทำให้ไม่สามารถใช้สมองประมวลผล คิดอะไรออกนอกจากครวญลับ กับอารมณ์สุดรันจวนด้วยความเต็มใจยิ่ง สุดท้ายสาวน้อยบนร่างก็ทำให้ผีเสื้อนับล้านตัว โบยบินไปทั่วท้องน้อยสาว แรงลม พัดโบกโบยให้ร่างงามเบาหวิว ความหวานซาบซ่านเกาะกินหัวใจของจามจุรีจนอิ่มเต็ม ความตึงเครียดมลายหายเหลือไว้เพียงความวาบหวามเข้ามาแทนที่ความรู้สึกที่ก่อเกิด